ครับเมื่อเราแช่มะระเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีในน้ำเกลือเนี่ย แล้วเราก็จะมาหั่น เราก็หั่นอย่าเล็กมากนะครับ อ่า บางหน่อย ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องบางมาก ประมาณนี้นะครับ กำลังดี ส่วนกระเทียมดองนะครับ กระเทียมดองเนี่ย เราก็ใช้แค่ตัวเนื้อกระเทียมของเขานะครับ ส่วนตัวน้ำเนี่ยเราไม่ได้ใช้ สูตรนี้นะครับ เราจะต่างจากสูตรอื่น เพราะว่าเราจะใส่ เราจะปรุงเครื่องไข่ไว้ก่อน เราตอกไข่ก่อน เราใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาดีหนึ่งช้อน แล้วก็ มีพริกไทยนะครับ ใส่ไป แล้วเราก็ ตอกไข่หน่อยๆ ให้มันผสมกัน แล้วเราก็จะไปทอดครับ เราก็จะลวกมะระนะครับ ในน้ำร้อนเนี่ย ให้เข้าคายความขมประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะนำเขาไปพักไว้ในน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นเนี่ยจะใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้นะ เมื่อเราพัก มะระของเราเนี่ยให้สะเด็ดน้ำแห้งแล้วเนี่ย เราก็เอากระเทียมดองเนี่ยโรยเข้าไปนะครับ ให้มันได้หน้าตาแบบนี้ เออกระเทียมดองเนี่ยในภาษาเวียดนามเนี่ย ถ้าถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิดนะ มันน่าจะเรียกว่า ต่อยเงิม ต่อยเงิมต่อยนี่ก็คือกระเทียมนะครับ ส่วนเงิมก็คือเหมือนการแช่กันอะไรเงี้ย เพราะนั้นกระเทียมดองเนี่ยน่าจะใช้ว่าต่อยเงิม ส่วนไอ้มะระนี่นะครับ เคยเสนอไปแล้วคราวที่แล้วเนาะ เอ่อก็คือ mướp đắng นะครับ ทีนี้พอหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปผัด วิธีการผัดของเราเนี่ยก็จะต่างจากสูตรอื่น เราใช้กับน้ำมันนะครับ แล้วก็เราจะเจียวกระเทียมเนี่ยให้เขาเหลืองหอมก่อน จริงๆ ถ้าจะดีเนี่ยเราใช้กระเทียมไทยนะครับ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปตลาดเนาะ อยู่ในช่วงโควิด เราก็เลยจะใช้กระเทียมจีน ถ้าเป็นกระเทียมจีนก็สับให้เล็กๆอย่างนี้นะครับ พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะแบ่งกระเทียมส่วนใหญ่เลยนะ เราจะแบ่งกระเทียมออกมาแล้วก็เหลือไว้นิดนึงในกระทะ นะครับ เราก็จะเหลือกระเทียม เราแบ่งกระเทียมไว้แล้วเนี่ย เราก็จะเหลือกระเทียมนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ไข่ที่เราตอกไว้แล้วเนี่ยครับ เทลงไป สูตรนี้จะต่างจากสูตรอื่นนะครับ เราจะใช้ไข่ที่ตอกไว้แล้ว ไข่เนี่ยเราปรุงรสไปแล้วนะครับ มันก็จะมีรส ของน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเราตักด้วยด้วยน้ำตาลอีกนิดนึงนะครับ พอลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยครับ เราก็จะใช้มะระของเราเนี่ย กับกระเทียมจิกระเทียมดองเนี่ยใส่ไว้ แล้วเราก็โรยลงไป ลักษณะแบบนี้นะครับ เราผัดแบบนี้เลย นะ แล้วเราก็กลับครับ ครับ เราก็ค่อยๆยีเขาออกลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ให้เขาแตกตัวออกก่อน ให้ไข่เนี่ยเขาได้คลุกผสมกับตัวมะระนะครับ อืม ตอนนี้กลิ่นหอมมาละ นะครับ เราใช้ลักษณะแบบนี้เนาะ จริงๆใช้การตวัดกระทะก็ได้นะครับ แต่ว่าพอดียัง ยังไม่ค่อยคล่อง กลัวมันจะหกนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ผัดสักพักเดียวพอครับ เพราะว่ามะระเราเนี่ยสุกละ และไข่ของเราเนี่ยเขาก็มีรสเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา ก็จะเติมนิดนึงครับ เราก็จะเติมน้ำตาลตัดรสเข้าหน่อยนะครับ เติมน้ำตาลเข้าไป แล้วก็เติมซอสฝาเขียวนิดนึง เท่านี้นะครับ เราปรุงเท่านี้ ส่วนนี้เราไม่ใช้ตัว อ่า น้ำมันหอยนะครับ เราผัดเท่านี้นะครับ หน้าตาเขาก็จะสวยกำลังน่ากิน แล้วก็รสนี่มันกำลังดีนะครับ มีรสขมๆนิดนึง ขมอ่อนๆ เดี๋ยวเราผัดตัวนี้ไข่ตัวนี้ให้แห้งนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ได้ละนะ ลักษณะแบบนี้นะ